รู้จักตัวตนก็ทำเงินได้ค่ะ วันนี้นะคะ ตั้งใจเอาสายนี้มาบอกทุกคนทุกท่านอย่างมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะกำลังดังมากกำลังฮิตมากเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือเป็นนายหน้า TikTok Shop นั่นเองนะคะ และคุณค่ะสามารถนะที่จะเอาสายนี้ค่ะ ไปทำธุรกิจไปทำงานของคุณ เอาไป adapt ใช้กับการทำธุรกิจของตัวเอง หรือจะเป็นนายหน้าโดยตรงเลย หรืออยากจะเป็นคนที่ขายสินค้าโดยตรง คุณสามารถค่ะที่จะเอาสายนี้ค่ะไปทำเงินไปสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เลย และสายนี้นั่นก็คือสายรีวิวค่ะ สายรีวิวเนี้ยคนออกมาทำกันเยอะมากเลย บางคนค่ะสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านกันเยอะมากเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณค่ะมีแบรนด์มีสินค้ามีธุรกิจของคุณอยู่แล้วค่ะ คุณก็สามารถเข้ามาหยิบจับเอาช่องทางการรีวิวใน TikTok Shop นะคะ และก็เอาธุรกิจของคุณค่ะมา adapt ใส่ในนี้ก็ได้เช่นกัน คุณสามารถที่จะมาทำ TikTok Shop แล้วคุณก็สามารถที่จะเอาสินค้าของคุณค่ะมาไว้ใน TikTok เพื่อเป็นการทำให้คนค่ะคลิกซื้อสินค้าของคุณอยู่ก็ได้ หรือคุณค่ะไม่มีสินค้าเลยไม่มีแบรนด์เลย แต่คุณอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณอยากจะขายของบนโลกออนไลน์ คุณก็สามารถที่จะมาเอาเส้นทางของการเป็นนายหน้า TikTok และก็ทำ TikTok Shop คุณก็สามารถมาหยิบเอาเครื่องไม้เครื่องมือค่ะที่ TikTok มีไว้ให้กับคุณแล้วเอาไปสร้างเงินสร้างรายได้ นั่นเองนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ สามารถที่จะเลือกสายนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการทำเงินทำรายได้ให้กับคุณบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะ ทุกคนทุกท่านเริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้เริ่มต้นได้ทันทีค่ะ โดยที่คุณค่ะ ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คุณแค่ค่ะ ฝึกทักษะฝึก skill ของการพูดการนำเสนอของคุณค่ะ ให้เป็นแล้วคุณก็จะสามารถทำเงินทำรายได้ได้จาก TikTok Shop นั่นเองนะคะ คุณแค่เข้ามาร่วมมือกันกับ TikTok ค่ะ คุณก็สามารถทำเงินได้บนโลกออนไลน์แล้วค่ะ หยิบจับเอาสายรีวิวนี้นะคะ ไปลงมือทำและก็ทำให้ตัวเองค่ะเก่งมากขึ้นสำเร็จมากขึ้น ในด้านของการเงินในด้านของการที่ขายอะไรก็ขายดีขายอะไรก็ขายปังได้นะคะ มันแค่ง่าย ๆ เองนะคะ แค่คุณค่ะไปเรียนรู้แล้วก็ไปสมัคร TikTok Shop แล้วคุณค่ะ ไปหยิบจับเอาสินค้าใส่ตะกร้าของคุณค่ะ แล้วคุณก็เอาสินค้านั้นค่ะ มารีวิว มานำเสนอ มันใช้ดีมันใช้แบบไหนมันใช้ยังไงบอกวิธีการใช้นี่ค่ะ ก็ง่ายๆแล้วสำหรับการสร้างเงินสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์อยากให้โค้ชหมวยค่ะ แบ่งปันเรื่องอะไรยินดีนะคะ